สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเต๋อรับคบกันแรกๆมีคนมองจะโดนใหม่ ดาวิกาหลอกถือว่าเป็นคู่รักสุดน่ารักอีกคู่ครับสำหรับเต๋อฉันทวิชช์ธนะเสวีกับแฟนสาวนางเอกคนสวยใหม่ ดาวิกาโฮเน่ที่แม้จะคบหากันมาหลายปีแต่ความหวานก็ไม่ลดลงเลยซึ่งล่าสุดหนุ่มเต๋อเปิดใจถึงความรักที่ชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่านแล้วต้องยิ้มตามระบุว่ายอมรับว่าเมื่อก่อนในช่วงที่คบกันหลายคนจะเป็นห่วงกลัวว่าน้องจะมาหลอกผมกลัวน้องจะทำให้ผมเสียใจคือเราสองคนรู้ความเป็นจริงแล้วมันคืออะไรณวันนั้นมันก็มีคนที่บอกว่าดูไม่เหมาะสมกันเดี๋ยวก็เลิกกันเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ทุกคนรู้จักทุกคนเคยเห็นเขาก็จะมีความคาดหวังในตัวของเราแตกต่างกันไปแต่เราสองคนรู้ว่าในความคาดหวังของแต่ละคนคือความสุขเพราะฉะนั้นแค่เราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมันก็จบจากวันนั้นจนถึงวันนี้ความสุขก็ไม่เคยลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นยิ่งผมได้รู้จักเขามากขึ้นยิ่งรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากและหาได้ยากในโลกใบนี้เพราะเขาดูแล take care คนใส่ใจคนรอบข้างเขาพยายามทำให้คนที่อยู่รอบตัวเขามีความสุขไปกับเขาตลอดถือว่าเราโชคดีมากที่ได้มาเจอส่วนเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานผมไม่ได้ plan อะไรไว้แต่ทำทุกวันให้มีความสุขไปเรื่อยๆซึ่งณวันนี้ในทุกวันก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่มีความสุขมากในทุกวันวันรุ่งขึ้นก็จะมีอะไรให้ทำก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆในแต่ละวันไม่ได้คิดวางแผนอนาคตว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ